วันนี้มีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มจำนวนทั้งสิ้น 60 รายนะครับ นับเป็นลำดับที่ 213 ถึง 272 นะครับ เราจำแนกเป็น 2 กลุ่มนะครับ เหมือนเมื่อวานนะครับ กลุ่มที่1นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยนะครับ หรือมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือมีจำนวนสูงถึง7ถึง 43 รายนะครับ รายละเอียดนะครับ ก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับสนามมวยนะครับ ถึง 12 ราย ในจำนวนนี้เป็นผู้ชม เป็นญาติ เป็นผู้ดูแลค่ายมวยนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทำงานในสนามมวย จากสนามมวยลุมพินีนะครับ ราชดำเนินแล้วก็จิตเมืองนนท์ ถัดมาก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงจำนวน 14 ราย มีการติดทั้งผับนะครับ เป็นดีเจ พนักงานทำความสะอาดนะครับ พ่อครัว พนักงานเสิร์ฟ พิธีกรนะครับ รองผู้จัดการร้าน แคชเชียร์ คนเที่ยว แฟนคนเที่ยวนะครับ ทั้งจากย่านทองหล่อ ย่านสวนหลวง ย่านรามคำแหง และย่านสุขุมวิทนะครับ ถัดมาก็จะเป็นผู้ป่วยนะครับ ที่สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีการรายงานมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับจำนวน 12 รายนะครับ ซึ่งเป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน เป็นภรรยา เป็นผู้โดยสารร่วมเที่ยวบินนะครับ เป็นลูกเรือสายการบิน แอร์โฮสเตส พนักงานคาร์โก้ และมีพฤติกรรมเสี่ยง ดื่มเหล้าร่วมวงนะครับ หรือทานข้าวร่วมกันเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือผู้ป่วยที่เข้าร่วมพิธีทางศาสนาในประเทศมาเลเซีย 5 รายนะครับ เป็นชาวไทยจากปัตตานีและก็ยะลานะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มแรกนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนทั้ง 43 รายนั้น เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยนะครับ หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือกลุ่มแรก กลุ่มที่2นะครับ ก็คือผู้ป่วยรายใหม่นะครับ จะเห็นนะครับว่ากลุ่มนี้ในแต่ละวันจำนวนไม่ค่อยมากนะครับ ในวันนี้นะครับ ผู้ป่วยรายใหม่มีจำนวนทั้งสิ้น 17 ราย มีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็คือผู้ป่วยรายใหม่ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ 9 รายนะครับ โดยมีประวัติเดินทางไปไต้หวัน ฝรั่งเศสนะครับ อังกฤษ อินเดีย อิตาลี มาเลเซีย กัมพูชา ญี่ปุ่น เยอรมัน และอิหร่านนะครับ จะเห็นนะครับว่าบางรายเดินทางไปมากกว่า1ประเทศนะครับทางด้านนี้ และประเทศเกือบทั้งหมดก็จะเป็นประเทศที่มีรายงานจำนวนผู้ป่วยนะครับ ที่มีการระบาดต่อเนื่องอยู่นะครับ อีกกลุ่มนะครับจะเป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่ทำงานใกล้ชิด สัมผัสต่างชาติเนี่ย3ราย ซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยง เป็นพนักงานเคาน์เตอร์เช็คอิน แล้วก็เป็นเพื่อนต่างชาตินะครับมาพักอาศัยที่คอนโดมิเนียม นะครับ และผู้ป่วยรายใหม่นะครับชุดสุดท้ายก็คือ ผู้ป่วยรายใหม่ที่ทำงานหรืออาศัยในสถานที่แออัด ต้องใกล้ชิดจำนวน มากเนี่ยนะครับสถานที่แออัดที่ต้องใกล้ชิดกับคนจำนวนมากนะครับ1ราย ได้แก่เทรนเนอร์ในสถานที่ออกกำลังกาย นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ มีผู้ป่วยรายใหม่ที่รอผลการสอบสวนโรคเพิ่มเติม4รายนะครับ ซึ่งในจำนวนนี้นะครับ มีผู้สื่อข่าว1รายนะครับ สำหรับผู้ป่วยอาการหนัก3รายนะครับ รายแรกเป็นชายไทยอายุ 49 ปีนะครับที่รักษาตัวในหอผู้ป่วยวิกฤต โรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่ได้มีการแถลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อาการยังอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับแล้วก็ได้รับการล้างไตแล้ว นะครับ มีประวัตินะครับ เป็นโรคหัวใจแล้วก็กินยาต่อเนื่องนะครับ ส่วนรายที่2นะครับ เป็นชายชาวเบลเยียมอายุ 67 ปีนะครับ ที่แถลงไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อาการยังอยู่ในภาวะวิกฤต ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ส่วนผู้ป่วยอาการหนัก รายสุดท้ายนะครับก็คือผู้ป่วยรายเดิมนะครับที่ป่วยเป็นวัณโรค และปัจจุบันก็ตรวจไม่พบเชื้อแล้วนะครับ แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ ดูแลใกล้ชิดเนี่ยโดยแพทย์ที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ ในวันนี้นะครับยังคงมีผู้ป่วยที่ได้รับกลับบ้านแล้วเนี่ย42 รายนะครับและยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล229 รายนะครับ อาการหนัก3รายแล้วก็เสียชีวิต1ราย จากข้อมูลนะครับก็จะเห็นนะครับว่า ขณะนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุข ได้รับรายงานผู้ป่วยรายใหม่นะครับ ซึ่งเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยโดยเป็นผู้ที่ทำงานในสถานบันเทิงนะครับ แล้วก็มีลักษณะงานเนี่ยครบทุกตำแหน่งนะครับ เรียกได้ว่าติดทั้งผับนะครับทางด้านนี้ ทั้งคนทำงาน คนเที่ยวนะครับรวมไปถึงคนในครอบครัวซึ่งสัมผัสใกล้ชิดนะครับ โดยตั้งแต่เริ่มมีการรายงานผู้ป่วยเนี่ยวันที่ 12 มีนาคมเนี่ย เราพบนะครับผู้ป่วยยืนยันเนี่ยในกลุ่มนี้ รวมจำนวนทั้งสิ้น 57 รายนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงอย่างเดียว นะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของกลุ่มสนามมวยนะครับ พบการติดเชื้อตั้งแต่ผู้จัดนะครับเจ้าของค่าย เซียนมวย พิธีกรผู้ชม รวมไปถึงครอบครัวและคนใกล้ชิดนะครับ ซึ่งเริ่มพบเนี่ยตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมนะครับ 2563 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน มีจำนวนรวมทั้งสิ้น 52 ราย นะครับ จะเห็นนะครับว่า 2 กลุ่มเนี่ยรวมๆกันเนี่ย ป่าเข้าไปหลักร้อยก็คือพูดง่าย ผู้ป่วยที่มีการรายงานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ จนทำให้ผู้ป่วยสะสมของบ้านของประเทศไทยนั้นเนี่ย มากกว่า 200 กว่ารายเนี่ย จำนวนถึง100 กว่ารายเนี่ยเกิดจากเหตุการณ์ของผับ นะครับ เกิดจากเหตุการณ์ของสนามมวยโดยตรงนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในส่วนของสนามมวย เราพบว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชมที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าผู้ป่วย นั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะนำเชื้อเนี่ยกลับไปติดคนใกล้ชิดนะครับ อย่างภูมิลำเนาหรือไม่ก็ที่ที่ตนเองเดินทางไป นะครับ ที่สำคัญนะครับ เรายังพบนะครับว่ายังมีบางคน นะครับ ที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ แต่ยังคงออกไปยังสถานที่ที่ผู้คนแออัด ไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงนะครับ ร้านอาหารนะครับ โดยไม่มีการกักกันตัวเองตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะเป็นอันตราย มากนะครับ ในการแพร่โรคเนี่ยไปสู่ผู้อื่นนะครับ และยังส่งผลนะครับ ให้การควบคุมและป้องกันโรคเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ ทางด้านนี้ ตรงนี้เองนะครับจึงเป็นเหตุผลนะครับสำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรัฐบาลเองนะครับ ได้แนะนำนะครับให้หลีกเลี่ยงและก็งดการไปสถานที่ที่คนแออัด นะครับ เนื่องจากว่าสถานที่ดังกล่าวเหล่านี้เป็นสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูง ขณะเดียวกันนะครับ รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับ ได้มีมตินะครับจากการประชุมครม.เนี่ย มอบอำนาจนะครับ ให้ผู้ว่าการจังหวัดนะครับ โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด พิจารณาที่จะปิดนะครับ สถานที่ที่ มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด โรคนะครับ เช่นสถานบริการนะครับ และสถานอื่นๆนะครับ เป็นการชั่วคราวเนี่ยจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ต้องขอแนะนำนะครับ ประชาชนให้งดและก็ลดการเดินทางนะครับ ไปในพื้นที่เสี่ยง ของการระบาดของโรคนะครับ ไม่ออกนอกพื้นที่โดยไม่จำเป็น หากรู้ว่าตนเองเป็นกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวผู้ป่วยเพื่อนสนิทนะครับ เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมวงสังสรรค์นะครับตลอดจน ร่วมกิจกรรมเชียร์มวย เชียร์บอลนะครับหรือผู้นั่งติดกันใช้ยานพาหนะร่วมกันนะครับทางด้านนี้เนี่ย ก็ต้องขอ ให้ช่วยกันร่วมกันรับผิดชอบต่อตนเองนะครับกับครอบครัวและกับสังคมนะครับ ด้วยการกักกันตนเองเนี่ย ที่บ้านนะครับอย่างเคร่งครัด และก็ปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับของทางเจ้าพนักงาน ควบคุมโรคนะครับหรือกระทรวงสาธารณสุขที่ได้ออกอย่างสม่ำเสมอทางด้านนี้เนี่ย โดยเคร่งครัดนะครับ และให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อมีอาการไข้ ไอนะครับเจ็บคอ มีน้ำมูกนะครับ ก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยและรีบไปพบแพทย์ทันทีพร้อมกับแจ้งในเรื่องของประวัติความเสี่ยง ขอให้มีการแยกของใช้ส่วนตัวนะครับ รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่นะครับแยกสำรับอาหารถ้าไม่แยกสำรับก็ขอให้ใช้ช้อนกลางส่วนตัวนะครับทางด้านนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับจะเห็นว่ามีการรายงาน ผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ยืนยันกับพี่น้องประชาชนก็คือว่า ผู้ป่วยกลุ่มที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย สัดส่วนเนี่ย 75-80% ที่พบในแต่ละวันนะครับหรือ3ใน4ขึ้นไปเนี่ย ยังเป็นคนนะครับเป็นผู้ป่วยที่เราทราบแหล่งนะครับว่าเขาไปติดมาจากไหน นะครับยังคงอยู่ในวงจำกัดนะครับก็คือสัมพันธ์กับ กรณีสนามมวย สัมพันธ์กับในเรื่องของผับ นะครับหรือสถานบันเทิง ขณะเดียวกันผู้ป่วยรายใหม่ก็มีความชัดเจนนะครับว่า ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นผู้ป่วย นะครับ ที่พบจากการที่เดินทางมาจากต่างประเทศ นะครับ และที่สำคัญนะครับ แม้ว่าเราจะเจอผู้ป่วยรายใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สัมผัสนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีอาการไม่มากนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีอาการไม่มากแต่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ตั้งอยู่บนความประมาทนะครับเพียงแต่ว่าอย่าให้ตื่นตระหนกจนเกินไป นะครับทางด้านนี้ สำหรับกลุ่ม ผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศอิตาลีนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย ได้กักกันอยู่ที่สถานทัพเรือสัตหีบนะครับจังหวัดชลบุรี ทั้งสิ้นเนี่ย83คนนะครับ ความก้าวหน้าก็คือ ในจำนวนนี้นะครับ ก็คง รอจนเฝ้าระวังสังเกตอาการจนครบ14วันนะครับ ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการทุกคนเนี่ยไม่พบเชื้อนะครับ แต่ก็คงต้องเฝ้าระวังจนครบทั้ง14วัน พร้อมกันนี้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขได้บูรณาการเตียงร่วมกันนะครับระหว่างโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนแพทย์นะครับเหล่าทัพ ตำรวจและก็เอกชนนะครับ เพื่อรองรับ ผู้ป่วยนะครับโดยได้สำรองเตียงทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย จำนวนเนี่ยมากกว่า 7,000 กว่าเตียง เพราะนั้นหากมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีการ พิจารณาในเรื่องของการเปิดโรงพยาบาลสนามนะครับพร้อมสำรองยาเวชภัณฑ์ครุภัณฑ์รวมถึงอุปกรณ์ป้องกันตนเองเนี่ยอย่างพอเพียงนะครับทางด้านนี้ เพียงแต่ว่านะครับอันนี้ เป็นการทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความอุ่นใจนะครับว่า ถ้าหากมีการเจ็บป่วยและติดเชื้อจริงนะครับ พี่น้องประชาชนจะได้รับบริการ นะครับที่ทั้งภาครัฐ และก็เอกชนนะครับร่วมกันบูรณาการในเรื่องของการดำเนินการ แต่วิธีที่จะดีที่สุดนะครับก็คือว่าอย่าไปใช้นะครับ อย่าให้การสำรองเวชภัณฑ์นะครับหรือวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ ได้ต้องถูกใช้ นั่นหมายความว่าอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ และสังคมโดยรวมนะครับ ประการแรกเนี่ย รับผิดชอบต่อตัวเองนะครับดูแลตัวเองให้แข็งแรง นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยง ที่จะไปเจอ ผู้ป่วย ในพื้นที่เสี่ยงต่างๆดูแลคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็กเล็กนะครับตลอดจนคนที่มีโรคประจำตัวนะครับ และที่สำคัญนะครับสังคมโดยรวมต้องช่วยกัน นะครับที่จะสังเกตนะครับ พี่น้องประชาชนที่ควร จะต้องถูกกักนะครับเป็นเวลาไม่น้อยกว่า14วันนั้นเนี่ย ให้ต้องกักตัวอย่างจริงจังนะครับ และถ้าเกิดท่านพบเห็น นะครับผู้ใดที่มีการฝ่าฝืนนะครับทางด้านนี้ ขอให้ช่วยเป็นหูเป็นตาตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ให้แจ้ง เจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับอำเภอจังหวัดตลอดจนส่วนกลางนะครับ หากติดต่อใครไม่ได้ใดๆก็ตามนะครับ สามารถติดต่อมาที่สายด่วนนะครับกรมควบคุมโรคนะครับ1422ได้นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ตามปกติของกระทรวงนะครับขอบคุณมากครับ